ใครที่จะไปขายของใน Shopee แต่ไม่ได้ดูคลิปนี้ถือว่าพลาดมากครับ สวัสดีครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนลงสินค้าใน Shopee นะครับและจะมาบอกในสิ่งที่มือใหม่ควรจะต้องรู้นะครับถ้าคุณอยากจะไปขายของใน Shopee นะครับถ้าคุณดูจบเนี่ยคุณจะได้ข้อมูลดีๆแน่นอนนะครับสำหรับการขายของใน Shopee นะครับต้องบอกก่อนว่ามันไม่ฟรีนะครับมีค่าธรรมเนียมถ้าสินค้าของคุณเนี่ยอยู่ในหมวดหมู่อิเล็กทรอนิกส์นะครับจะมีค่าธรรมเนียม 3% แต่นอกจากนั้นเนี่ยจะมีค่าธรรมเนียม 5% นะครับและยังไม่พอเนี่ยจะมีเป็นค่าชำระเงิน 2% นะครับอันนี้คือต้องจ่ายนะครับโดยรวมๆเนี่ยจะอยู่ที่ 5 หรือว่า 7% แล้วแต่สินค้านะครับอันนี้เนี่ยก็ต้องเอาไปบวกในราคาสินค้านะครับคือไม่ใช่ว่าคุณตั้งราคาไว้แบบกำไรน้อยอ่ะแล้วคุณไม่ได้เอาค่าธรรมเนียมตรงนี้ไปบวกด้วยนะครับอันนี้จะเข้าเนื้อนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยก็มีค่าจัดส่งสินค้าด้วยนะครับซึ่งค่าจัดส่งตรงนี้แล้วแต่เรานะว่าเราจะออกให้ลูกค้าหรือว่าให้ลูกค้าจ่ายเองนะครับอันนี้ก็แล้วแต่กลยุทธ์ของแต่ละคนนะครับต่อมานะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือสินค้าใน Shopee เนี่ยส่วนใหญ่ที่จะขายได้นะครับจำเป็นต้องราคาถูกนะครับอันนี้พูดตามตรงเพราะว่าอย่างที่คุณเห็นเนี่ยในการขายของใน Shopee นะคนเนี่ยจะเห็นรูปสินค้าแล้วก็ราคาเท่านั้นนะครับอันนั้นคือจุดที่คนจะตัดสินใจนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสินค้าคุณแพงมากนะครับหรือว่าต้นทุนคุณสูงเนี่ยอันนี้คุณก็จะขายลำบากถ้าใครที่เพิ่งเริ่มขายของออนไลน์นะครับจริงๆแล้วผมอยากจะแนะนำให้คุณเนี่ยไปปั้นแบรนด์ก่อนนะครับข้างนอก Shopee เนาะโดยโซเชียลมีเดียนะครับ Facebook อะไรต่างๆนะครับและใครที่อยากจะรู้แนวทางในการปั้นเพจสร้างแบรนด์ให้มีคนติดตามนะครับคลิกดูที่คลิปวิดีโอตรงนี้ได้นะครับแล้วอย่างนะครับถ้าเราขายของได้เนี่ยคือไม่ใช่ว่าเราเอาของไปส่งที่ขนส่งตามปกตินะครับเราจำเป็นต้องปริ้นใบปะหน้านะครับซึ่งจะมีบาร์โค้ดนะครับแล้วมาแปะที่กล่องพัสดุของเราวิธีนี้เนี่ย Shopee จะใช้ในการติดตามว่าเราส่งของจริงนะครับคือพนักงานขนส่งนะครับไม่ว่าเราจะไปส่งที่สาขาหรือว่าเราสามารถให้เขามารับที่บ้านของเราหรือว่าที่โกดังสินค้าของเราเขาจำเป็นต้องยิงบาร์โค้ดเข้าระบบว่าเรามีการส่งสินค้าแล้วนะครับคือมันจะทำให้ Shopee รู้ได้ว่าเราเนี่ยส่งสินค้าจริงๆนะครับแล้วมันจะเอาไปคำนวณในการจ่ายเงินนะครับเพราะว่าในการขายของใน Shopee เนี่ยไม่ใช่ว่าพอเราขายได้แล้วนะครับเราจะได้เงินเลยนะครับมันมีระยะเวลาที่ Shopee เนี่ยจะเก็บเงินไว้ให้ลูกค้าเพื่อเป็นการการันตีว่าเราเนี่ยส่งของที่มีคุณภาพจริงๆนะครับคือในการซื้อของใน Shopee นะครับเราสามารถคืนของได้ใน 7 วันคือถ้าสินค้าเนี่ยไม่โอเคแตกหักหรือว่าไม่ตรงปกอย่างเงี้ยลูกค้าสามารถคืนได้เลยนะครับแล้วตรงนี้มันก็จะแปลว่าเราจะไม่ได้เงินทันทีนะครับเพราะว่ากว่าเราจะส่งสินค้านะครับกว่าลูกค้าจะได้รับสินค้าเนาะก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งแล้วนะครับแล้วยังมีช่วงเวลา 7 วันอีกนะครับซึ่งจะทำให้กว่าเราจะได้เงินเนี่ยก็ปาไปประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วนะเขาจะโอนมาให้เราอัตโนมัติคือมันจะมี2เคสนะครับถ้าเรามียอดน้อยๆนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับหลักร้อยบาทเนี่ยเราจำเป็นต้องเข้าไปในระบบแล้วเรากดถอนเงินนะครับเขาถึงจะโอนเงินมา แต่ว่าถ้าเรามียอดแบบหลักพันขึ้นไปเนี่ยอันนี้เขาจะโอนเงินมาอัตโนมัตินะครับเนาะอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องรู้นะครับก่อนที่คุณจะไปขายของใน Shopee แล้วผมคิดว่าคนที่อยากจะขายของใน Shopee นะครับก็อยากจะขายใน Lazada ด้วยนะครับถ้าคุณไม่รู้เนี่ยว่าในการขายของใน Lazada เนี่ยมีสิ่งที่เราต้องระวังต้องทำยังไงนะครับกดดูที่คลิปวิดีโอตรงนี้ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้เช่นกันนะครับหรือว่าที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับพูดมาตั้งนานครับยังไม่ได้แนะนำตัวนะครับผมชื่อบอลครับขายของออนไลน์มาหลายปีแล้วแล้วในช่องผมเนี่ยจะมีคลิปวิดีโอสอนขายของออนไลน์นะครับทั้งใน Shopee Lazada หรือใน Facebook นะครับหรือยิง ad Facebook เนี่ยผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับถ้าคุณอยากจะหาข้อมูลฟรีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยกด Subscribe และเครื่องหมายกระดิ่งที่ช่องผมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าลงสินค้าทำยังไงครับ
ขั้นตอนแรกเราก็มาที่เว็บไซต์ของ Shopee นะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่สมัครเนี่ยก็มากดสมัครใหม่ตรงนี้นะครับที่ขวามือนะ ก็สามารถลิงก์กับพวก Facebook นะครับ หรือว่า Google Apple Account ของเราได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่มีเนี่ยก็มาเชื่อมต่อกับเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะมาที่หน้านี้ ผมเชื่อมต่อกับ Google นะครับ ถ้าใครเชื่อมต่อแบบอื่นเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปนะครับ เสร็จแล้วนะ ตรงนี้ก็ให้เราใส่เป็นชื่อผู้ใช้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะแนะนำให้ใส่เป็นชื่อร้านเลยนะครับนะ ถ้าใครมีชื่อร้านก็ใส่ไปเลยนะครับ แล้วกดสมัครใหม่ครับโอเค เสร็จแล้วก็กดตรงนี้ครับ กลับไปที่หน้าหลักครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับที่มุมซ้ายมือนะครับ ตรงนี้มันจะมี 2 อันครับ มีขายกับขายสินค้ากับ Shopee นะครับ ถ้าขายสินค้ากับ Shopee เนี่ย อันนี้คือเราต้องกรอกเป็นแบบสมัครไปอีกทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพนักงานจะติดต่อมานะครับ ให้เราเนี่ยกดมาตรงนี้ได้เลยนะครับ ขายของนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นหน้า Seller Center นะครับ เป็นหน้าจัดการของตัวการขายของของเรานะครับ เราก็จะเห็นเป็นตรงนี้นะครับ เป็นชื่อของเรานะครับ แล้วก็เป็นโลโก้นะครับ ตรงนี้ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือให้มากดตรงรายละเอียดสินค้าตรงนี้นะครับ เราจะเห็นตรงนี้นะครับ แก้ไขนะครับ ก็คือจะเป็นรูปของเรานะครับ ถ้าใครเชื่อมต่อ Facebook หรือว่า Google เนี่ยจะมีตรงนี้นะครับ เราก็สามารถอัปโหลดรูปที่เราต้องการไปได้นะครับ กดไปเลยครับ แล้วตรงนี้เนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนรูปปกได้นะครับ ก็จะเหมือนเป็นรูป cover ของ Facebook นะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นชื่อร้านอีกทีนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะ เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะมีเป็นคำอธิบายรูปภาพนะครับ กดตรงเครื่องหมายคำถามเนี่ยมันก็จะโชว์ขึ้นมาว่ามันคือตรงไหนนะครับ มันเหมือนเป็นรูปแบบเหมือนเป็นรูปโปรไฟล์รูปแนะนำตัวของเรานะครับ แล้วก็ข้างๆเนี่ยจะมีเป็นพวกรายละเอียดของร้านค้าเรานะครับ เนี่ยเราสามารถอัปโหลดใช้เป็นรูป cover อีกทีก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่เป็นรายละเอียดร้านค้าไปนะครับ ร้านของเราขายอะไรสินค้าอะไร เราก็บรรยายไปตรงนี้นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกตรงนี้ครับ คราวนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะให้ทำคือต้องมากดตั้งค่าการจัดส่งตรงนี้นะครับ คือตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าขนส่งที่เราต้องการใช้นะครับ ว่าเราอยากจะให้ขนส่งเนี่ยอันไหนส่งสินค้าเรานะครับ ก็ให้เลือกตามขนส่งใกล้บ้านหรือว่าที่สะดวกนะครับ ก็จะมีหลายอันเลยนะครับ เป็นเนี่ยอย่างที่โชว์นะครับ Best DHL Kerry J&T หรือไปรษณีย์ EMS หรือว่าลงทะเบียนก็ได้นะครับพอกดขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะมีบอกว่าต้องใส่เป็นที่อยู่ก่อนนะครับในการรับนัดรับนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ แต่ว่าเขา ต้องให้เราใส่ที่อยู่ก่อนนะครับ ก็ตรงนี้ก็ใส่ไปนะครับพอใส่ไปแล้วเนี่ยก็กดบันทึกข้างล่างนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาตรงตั้งค่าการจัดส่งใหม่นะครับแล้วถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดในการขนส่งนะครับ ว่าเขามีกระบวนการยังไงนะเราก็มากดตรงลูกศรลงตรงนี้ได้นะครับ ที่ข้างหลังของขนส่งนะที่คุณต้องการดูสมมุติเป็นเคอรี่แล้วกันครับ ผมจะกดมานะ เนี่ยเขาก็จะมีเป็นการนัดรับนะครับ คือเราสามารถเลือกได้นะครับ คือนัดรับเนี่ยมันก็จะมีเป็นรายละเอียดนะครับ ว่าหนักสูงสุดไม่เกิน 30 โลต่อกล่องนะครับ แล้วก็ขนาดของกล่องเนี่ยครับต้องมีด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 100 เซนนะแล้วก็รวมกันเนี่ยไม่เกิน 180 ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น drop off นะครับว่าทำยังไงนะครับ เราก็ต้องทำการปริ้นนะครับ จะมีเป็นแบบสมมุติมีคนสั่งซื้อเนี่ยเราก็ต้องปริ้นใบปะหน้านะครับ แล้วมาแปะที่กล่องพัสดุเรานะครับ แล้วก็เอาไปที่ขนส่งนะครับ หรือว่าจุด drop off นะครับของ Kerry นะครับในเคสนี้เราไม่ต้องจ่ายนะครับ เรามาจ่ายกับ Shopee นะครับ มันจะหักลบเองนะครับ ถ้าเรามีการขายนะครับ ก็ตรงนี้ก็รายละเอียดก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยก็ไม่เกิน 20 โลนะครับ แล้วก็ต้องมีด้านใดด้านหนึ่งยาวไม่เกิน100เซนหรือว่ารวมกันเนี่ยไม่เกิน 150 เซนนะครับอันนี้ก็คือรายละเอียดนะครับสำหรับอันอื่นเนี่ยนะครับก็ลองมากดดูตรงนี้ได้นะครับเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะเอาอันอื่นออกแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยสะดวกเคอรี่นะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้าน แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นระยะเวลาเตรียมพัสดุนะครับ เรามากดแก้ไขได้ ว่าเราเนี่ยจะใช้เวลาจะเตรียมพัสดุนานกี่วัน แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยตรงนี้ก็แนะนำให้ใส่เป็น2นะครับ default ของเขานะครับเผื่อขาดเผื่อเหลือนะครับ แต่ว่าอย่าใส่นานไป เพราะว่ามันก็จะโชว์นะครับ ลูกค้าเขาจะรู้ว่าเราต้องเตรียมสินค้ากี่วันนะครับ มันก็จะเกี่ยวกับการตัดสินใจในการสั่งซื้อของเขานะครับ เสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยให้เราไปเตรียมรูปภาพสินค้าแล้วก็รายละเอียดเพื่อที่จะมาลงสินค้าที่จะขายใน Shopee นะครับ วิธีการลงนะครับให้เรามากดตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีเป็นแถบเมนูซ้ายมือนะครับ สินค้านะให้เรากดตรงนี้ได้ครับ เพิ่มสินค้าใหม่ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นช่องนะครับ ให้เราใส่ชื่อสินค้านะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเตรียมมาไว้นะครับ เป็นเสื้อยืดนะครับ เราสามารถใส่เป็นพวกเหมือนจุดเด่นได้นะครับ ว่ามันใส่สบายนะครับ เสื้อไม่หดอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาเลือกเป็นหมวดหมู่นะครับ ก็จะสามารถเลื่อนลงดูตรงนี้ได้นะครับ หรือว่า search ตรงนี้ได้นะก็ตรงนี้มันก็จะขึ้นมาอันแรกนะครับ เสื้อผ้าแฟชั่นผู้ชายนะครับ ก็เลือกตามนี้เลยนะครับ เสื้อยืดก็คือเลือกให้ตรงกับสินค้าเรานะครับ พูดง่ายๆนะ อย่างนี้เป็นเสื้อยืดสีพื้นครับ ก็เลือกเป็นตามนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็กดตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าของข้อมูลสินค้าทั่วไปนะครับ ที่เขาจะให้เราเนี่ยใส่เพิ่มเกี่ยวกับสินค้าของเรานะครับ ข้างบนเนี่ยก็คือเป็นชื่อสินค้านะครับ เราสามารถก๊อปตรงนี้นะครับ แล้วก็มาวางตรงรายละเอียดสินค้าได้นะครับ แต่ว่าแนะนำให้เราใส่เพิ่มไปหน่อยนะครับ อย่างเสื้อยืดก็จะมีเป็นอกนะครับ แล้วก็ไหล่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ความยาว ก็ตรงนี้ผมก็จะบรรยายไปเพิ่มนะครับ ว่าแบบ ทำจากยังไงวิธีการผลิตอะไรเงี้ยมันดียังไงก็ใส่ไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยใน Shopee นะครับเราสามารถติด Hashtag ได้นะครับ เราสามารถแบบติดเยอะๆก็ได้นะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะผมจะแนะนำให้แบบติด Hashtag แบบสำหรับคำที่มันยาวๆหน่อยนะครับ อย่างนี้เสื้อยืดผู้ชายอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าเสื้อมันเยอะอยู่แล้วนะครับ เรามาเน้นเป็นคำที่แบบเฉพาะเจาะจงดีกว่านะครับ เสื้อสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็สามารถใส่ไปตรงนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นให้เราใส่สีนะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับ อย่างนี้สีฟ้านะครับ วิธีซักนะครับก็เลือกไปตามนี้นะครับ แต่ละสินค้าเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ให้เราเลือกไปตามที่เขาขึ้นมาให้เราเลือกนะ ตรงนี้ก็เป็นยี่ห้อนะครับ ถ้าเราไม่มีเนี่ยก็กดตรงนี้ได้นะครับ นะหรือว่าถ้าเรามีแบรนด์นะครับ แต่ว่าไม่อยู่ในนี้เราก็สามารถสร้างใหม่ได้นะครับ ก็คือกดตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้เพื่อตั้งค่านะครับ แล้วเราก็พิมพ์ตรงนี้ได้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะมีขึ้นมาให้เราเลือกหลาย ๆ แบบนะครับ เราก็แค่กดไปแล้วก็กดเลือกตามที่เขาขึ้นมาให้เลือกนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ตรงนี้ผมก็จะข้ามไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาถึงส่วนนี้นะครับ ข้อมูลการขายเนี่ยก็จะมีเป็นพวกราคาคลังสินค้าแล้วก็ตัวเลือกนะครับ แล้วก็ราคาส่งด้วยนะครับ คือไอ้ตรงตัวเลือกสินค้าเนี่ย สมมุติเราขายเสื้อใช่ไหมครับ มันก็ต้องมีเป็นแบบอาจจะหลาย ๆ สีนะครับ สามารถใส่เป็นสีแดงสีอะไรได้แล้วก็ไซส์ก็สามารถทำได้นะครับ ผมแนะนำนะครับให้ใส่แพงกว่าราคานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำโปรโมชั่นนะครับ ให้เหมือนแบบลดราคานะ มันจะช่วยเพิ่มยอดขายนะครับ อันนี้คือเป็นเทคนิคที่ผมใช้กับทุกร้านของผมนะครับ สมมุติว่าเสื้อเราเนี่ยจะขาย100ใช่ไหมครับ เราจะไม่ใส่ว่า101นะครับ เราจะใส่ว่า200นะ แล้วเดี๋ยวเรามากำหนดโปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ ดูจนจบนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู ก็ตรงนี้คลังนะครับก็ใส่ไปนะครับ อันนี้คือในเคสที่คุณมีสินค้าชิ้นเดียวเนี่ยของคุณก็จบตรงนี้แล้วนะครับ แต่ถ้าคุณเนี่ยมีตัวเลือกสินค้านะครับ อย่างเช่นที่ผมบอกมีไซส์อะไรเงี้ย ก็มากดตรงนี้นะครับ คือตรงนี้ก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ มากดตรงนี้เลยนะ แล้วตรงนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวเลือกแบบไหนนะครับ อย่างเช่นเสื้ออย่างเงี้ยเราก็สามารถใส่ได้ว่าเป็นสีนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นตัวเลือกนะครับ ว่าเราจะมีสีอะไรบ้าง สีขาว สีดำ แล้วก็ตรงนี้ก็คือไซส์นะ สมมุติเป็นเสื้อเนี่ยก็มีไซส์ ก็คุณก็ทำเป็นตัวเลือกได้ S M L มันก็จะขึ้นเป็นตารางอย่างนี้นะครับ เห็นป่ะครับ สีขาวมีไซส์อะไรบ้างนะครับ สีดำไซส์อะไรบ้างนะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาใส่เป็นราคาตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะใส่เป็นโปรโมชั่น 200 นะครับ ตรงนี้ใส่ไปก่อน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นคลังสินค้านะครับ เราสามารถใส่ไปได้นะครับ 5 อะไรเงี้ย นะครับ ก็คือตามสต็อกนะครับ แล้วถ้าใครมีรหัสสินค้า SKU ก็มาใส่ตรงนี้ได้ ถ้าใครมีสินค้าราคาส่งนะครับ ถ้าเราผลิตเองอย่างเงี้ยเป็นแบรนด์ของเรา เราสามารถทำราคาส่งได้นะครับ เรากดมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถใส่ได้ว่าต่ำสุดกี่ชิ้น แล้วก็สูงสุดกี่ชิ้นนะครับ สมมติ 2 ถึง 3 ตัวอย่างเงี้ยเราจะให้ส่วนลดเขานะครับเพราะว่าซื้อมากกว่า 1 ชิ้นนะครับสมมุติว่าตรงนี้เนี่ยผมบอกว่าราคาผมจะขาย100นะครับแต่ว่าราคาโปรโมชั่น200เนี่ยผมก็จะใส่เป็นแบบ90นะครับโอเคแล้วหลังจากนั้นเราเพิ่มช่วงราคาได้นะครับอย่างเช่น4ตัวนะครับมันก็จะขึ้นมานะครับ5ตัวอย่างเงี้ยเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถพิมพ์ได้นะก็คือลูกค้าเนี่ยถ้าเขากดเลือกสินค้าเป็น4 5ตัวอย่างเงี้ยก็จะได้ราคา80นะครับเลือก 2 3 ตัวเนี่ยก็จะได้เป็น90 บาทนะครับสามารถทำแบบนี้ได้นะต่อมานะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นภาพสินค้านะครับนะอันนี้คือเป็นรูป 1-8 เนี่ยคือเป็นรูปสินค้าหลักนะครับก็สามารถอัปโหลดใส่ไปได้นะครับผมก็จะเลือกเป็นรูปนี้นะครับโชว์หลายๆสีนะครับอันนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยมันก็จะเป็นรูปของตัวเลือกสินค้านะครับอย่างเช่นเวลาที่เราไปกดที่สินค้าเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกนะครับว่าสีแดงสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือเป็นรูปตรงนั้นนะครับเราอัปโหลดจากตรงนี้สมมติตรงนี้เนี่ยที่ผมเขียนนะเป็นสีขาวสีดำนะแล้วก็ไปหารูปเสื้อสีขาวสีดำมาใส่ตรงนี้นะครับโอเคครับอย่างที่เห็นเนี่ยขาวกับดำนะครับเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นน้ำหนักพัสดุนะครับให้เราคำนวณจากน้ำหนักพัสดุรวมกับกล่องด้วยนะครับสมมุติว่าน้ำหนักพัสดุเสื้อของเราอย่างเงี้ยนะครับกับกล่องอย่างเงี้ยมันแบบ250 กรัมนะครับตรงนี้เราก็ต้องใส่เป็น 0.25 ก็คือเป็น250 กรัมนะเพราะว่าหน่วยตรงนี้มันเป็นกิโลนะครับค่าส่งเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักด้วยนะครับสมมติเนี่ยผมใส่เป็น250 กรัมนะครับมันก็จะขึ้นมาว่าเคอรี่เนี่ยจะคิดค่าส่งลูกค้าเป็น26 บาทนะครับถ้าเราใส่เป็น1โลอย่างเงี้ยเห็นไหมครับราคามันก็จะขึ้นถ้าเราเนี่ยไม่โอเคกับค่าส่งตามนี้นะครับ26นะเราอยากจะเก็บเป็น36เนี่ยตรงนี้เราก็ต้องใส่เป็น1กิโลไปนะครับคือมันก็ต้องทำนะครับเพื่อให้เราเนี่ยได้ค่าส่งตามนี้นะครับเสร็จแล้วคราวนี้เราก็ใส่เป็นขนาดพัสดุไปนะครับก็จะมีกว้างยาวสูงแล้วเราก็กดเปิดขนส่งอันนี้ได้นะครับเคอรี่แต่ถ้าใครเนี่ยอยากจะออกค่าส่งให้ลูกค้าเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับโดยการกดตรงนี้นะครับเป็นดินสอนะครับข้างๆราคาเราก็จะมีปุ่มตรงนี้ครับครอบคลุมค่าใช้จ่ายการส่งนะอันนี้ก็คือเราก็จะแบบจ่ายค่าส่งให้ลูกค้ามันก็จะกลายเป็นส่งฟรีนะครับแต่ว่าเราเนี่ยเสียตังค์ให้เคอรี่นะครับแต่ว่าของ Shopee เนี่ยมันก็จะมีส่งฟรีนะครับผมลองไปหาข้อมูลนะครับอย่างตอนนี้เขาก็จะมีโปรโมชั่นนะครับว่าแบบส่งฟรีนะครับแต่ก็มีเงื่อนไขนะครับข้างล่างนะอันนี้คือจะเป็นโค้ดนะครับต้องให้ลูกค้าเก็บโค้ดนะก็จะมีเป็นตรงนี้นะครับ ผมเลื่อนมาให้ดู จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดเราขายครั้งแรกเราก็จะเป็นร้านค้าทั่วไปนะครับถ้าเกิดอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยใช้โค้ดส่งฟรีได้นะครับลูกค้าเขาต้องซื้อเป็นสินค้า300 บาทขึ้นไปแล้วถ้าเราเป็นร้านค้าแนะนำนะครับลูกค้าก็ซื้อ250ใช้โค้ดก็ได้ส่งฟรีหรือว่า Shopee Mall เนี่ย200นะครับใช้โค้ดก็ได้ส่งฟรีนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยราคามันจะอยู่ที่300นะครับลูกค้าเนี่ยถึงจะได้ส่งฟรีนะครับอันนี้ก็ต้องติดตามข่าวของ Shopee นะครับว่าเขามีโปรโมชั่นยังไงนะครับกลับมาหน้านี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นให้เราเลือกเป็นสภาพนะครับเพราะว่า Shopee เนี่ยสามารถขายเป็นของมือ1มือ2ได้นะครับถ้าเป็นของใหม่ก็ใส่ตามนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดตรงนี้ได้นะครับบันทึกและเผยแพร่นะครับเสร็จแล้วนะครับสินค้าเราก็จะมาโชว์ตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็น หน้าหลังบ้านให้เรารู้ว่าแบบสต็อกมันเหลือขนาดไหนนะครับ ถ้ามีคนสั่งซื้อเนี่ยสต็อกมันก็จะลดไปอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เราก็มาเช็คดูได้ว่าข้อมูลถูกต้องหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเหมือนมันจะต้องใช้เวลาที่จะแบบ process ก่อนนะครับ Shopee ต้องแบบเอาไปรีวิวนะครับ ว่าแบบสินค้ามันโอเคไหมนะครับ มีสินค้าผิดกฎหมายผิดกฎอะไรหรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะโชว์ที่หน้าร้านนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยผมอยากจะให้มาตรงนี้ก่อนนะครับ เป็น Marketing Center นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดที่โปรโมชั่นส่วนลดนะครับ ตรงนี้เนี่ยที่ผมบอกนะครับ เราจะทำแบบใช้เทคนิคในการลดราคานะครับ จะเป็นเทคนิคในการตั้งราคาให้มันแพงนะครับ แล้วก็มันจะโชว์ว่าแบบลดนะครับ มันจะเป็นเหมือนเป็นเทคนิคการขายนะ พูดง่าย อันนี้เป็นแบบ basic แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยมองข้ามนะครับ เพราะว่าคือคนเราเนี่ยอยากจะได้ของถูกอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราทำตามนี้เนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มโอกาสให้ในระดับหนึ่งนะ พอมาตรงนี้นะครับเราก็กดสร้างนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเราก็ใส่เป็นชื่อโปรโมชั่นไปนะครับ เป็นชื่อโปรโมชั่นส่วนตัวให้เรารู้นะครับ ผมจะใส่เป็น test ละกันนะ ตรงนี้คือลูกค้าจะไม่เห็นนะครับ เราก็สามารถกำหนดระยะเวลาโปรโมชั่นตรงนี้ได้นะครับ ผมแนะนำให้ใส่เป็นยาวๆหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันหมดเนี่ยเราไม่สามารถต่อเวลาได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะต้องสร้างใหม่เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราตั้งสั้นไปเนี่ยเราก็ต้องมานั่งเพิ่มสินค้าไปตลอด เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับว่าทำไมนะ สมมุติผมเลือกเป็นวันหมดอายุเป็นสิ้นเดือนนี้นะครับ 31 นะ กดยืนยัน แล้วก็ตรงนี้ก็สินค้าในโปรโมชั่นนะครับ ก็สามารถกดไปอย่างนี้ได้ นะ อันเนี้ยถ้าเราลงสินค้าไปเยอะๆ เราก็สามารถเลือกสินค้าเข้ามาอยู่ในโปรโมชั่นนี้ได้นะครับ ผมก็จะกดเลือกสินค้าอันนี้ที่มีนะครับ แล้วกดยืนยัน นะ แล้วตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยมันจะขึ้นเป็นกรอบสีแดงที่ราคานะครับ ก็คือเป็นจุดที่เราต้องใส่นะครับ เราสามารถลดตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ 200 นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะลดเหลือ 100 นะครับ ลดเป็น 50% นะ ตรงนี้ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ก๊อปวาง ก๊อปวาง นะครับ หรือเราจะแบบลดเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็ได้นะครับ ลด 40% อะไรเงี้ย ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมอยากจะแนะนำคืออย่างที่เห็นนะครับ มันโชว์ว่าราคาที่ลดแล้วมูลค่าต่ำกว่า 60 คือ Shopee เนี่ยมันจะมีระบบตรวจจับนะครับ ว่าใครเนี่ยตุกติกเรื่องราคานะครับ ถ้าคุณเนี่ยไม่ทำแบบลดเยอะเกินไปมันโอเค อย่างที่เห็นนะครับ อย่าง 40% เนี่ยโอเคนะครับ แต่ 50 เนี่ยมันเริ่มเตือนนะครับ แต่ว่ายังทำได้นะครับ ตรงนี้ 50% เนี่ยยังทำได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าระบบเนี่ยมันฉลาดมากนะครับ สมมุติคุณขาย 200 อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วคุณไปเปลี่ยนราคาที่หน้าบ้านนะครับ มาเป็นแบบ 150 อะไรเงี้ย แล้วคุณมาทำตรงนี้อีกนะครับ คือระบบมันจะแบบเหมือนบล็อกสินค้านั้นเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะจับเหมือนแบบเราตุกติกกับราคานะครับ เป็นการหลอกลูกค้านะครับ คือแต่ว่ามันก็เป็นกลยุทธ์นะครับ คือตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับ ตรงราคาอะไรเงี้ยทำทีเดียวนะครับ ทำแล้วทำเลยนะครับ คิดมาให้ดีก่อนนะครับ พอเสร็จแล้วก็กดยืนยันตรงนี้นะครับ กดเลยครับ มันก็จะขึ้นว่า สร้างโปรโมชั่นเสร็จแล้วมันก็จะมาโชว์ตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกนะครับว่าไอ้ตรงระยะเวลาเนี่ยให้เราเลือกดีๆนะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ อย่างเนี้ยผมเข้าไปกดแก้ไขมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ตรงเนี้ยทำแล้วทำเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองคิดดูคุณทำอย่างนี้นะครับ เป็นแบบกับสินค้าแบบลอยๆชิ้นนะครับ แล้วคุณต้องมากดทำใหม่ตลอดนะครับ ถ้าคุณใส่เป็นระยะเวลาโปรโมชั่นที่มันสั้นไปอย่างเงี้ยนะมันก็จะเสียเวลานะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกเลือกทำให้มันยาวๆนะครับ เสร็จแล้วในหน้านี้ก็จบนะครับ เราก็มากดตรงหน้าหลัก เดี๋ยวเราลองไปดูว่าสินค้าที่เราสร้างมันอนุมัติหรือยังนะครับ ก็มากดตรงสินค้าของฉันนะครับ ที่สินค้านั้นนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยขวามือข้างบนจะมีแสดงผลลัพธ์กดไปได้เลยครับโอเคอันนี้มันยังไม่อนุมัตินะครับ แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ อาจจะชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนหนึ่งที่สำคัญจะเป็นในหน้าของเลขบัญชีนะครับที่เราจะรับโอนเงินนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราขายได้เนี่ยเงินมันจะไม่ได้เข้ากระเป๋าเราเลยนะครับ เงินมันจะไปเข้าที่ Shopee ก่อนนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยพอมีการจัดส่งสินค้าลูกค้ายืนยันสินค้าเรียบร้อยนะครับ ว่าเขาได้รับแล้วอย่างเงี้ย Shopee ก็จะโอนเงินมาให้เรานะครับ ถ้าเราไม่ใส่ตรงนี้เราก็จะไม่ได้รับโอนเงินนะครับ ก็ให้เรามาที่ตรงนี้ครับบัญชีนะครับเราก็ใส่รหัสไปอีกที ผมใส่ไปเรียบร้อยนะครับ ก็วิธีการเพิ่มนะครับ ก็ให้มากดตรงเพิ่มบัญชีธนาคารนะครับเราก็ใส่เป็นชื่อตรงนี้นะครับ แล้วก็หมายเลขบัตรประชาชนไปนะครับ ถ้าคุณใส่ไปแล้วเนี่ยก็กดต่อไปนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของบัญชีเรานะครับ ก็จะเป็นชื่อบัญชีนะครับ ชื่อธนาคารแล้วก็เลขบัญชี เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องกดต่อไปนะครับ พอเรากดไปแล้วเนี่ยมันก็จะมาโชว์ตรงนี้นะครับ เหมือนของผมนะครับ
อันนี้ก็คือวิธีที่เราจะสมัครและเริ่มต้นขายของกับ Shopee นะครับ แต่ในคลิปต่อไปนะครับ ผมจะมีวิธี Advanced มาฝากนะครับ เช่น ลงสินค้าทีละเยอะผ่าน Excel นะครับ หรือว่าการทำโปรโมชั่นต่างๆในร้านนะครับ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยขายดีนะครับ ถ้าใครที่อยากจะติดตามคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe และเครื่องหมายกระดิ่งที่ช่องผมนะครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์แล้วก็แชร์ไปที่ Facebook นะครับ ให้เพื่อนๆเราเห็นนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่อยากจะดูคลิปวิดีโออื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ กดดูที่คลิปวิดีโอที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยครับ แล้วเจอกันในคลิปนั้นครับ